สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง ขึ้นมานำบ่าวใจพี่น้องบ่าวใจมาสีเขา
เอา เอาเป็นประเภทมันบ่แห้งจ้านี่
บ่แห้งจักดิ
บ่ ลงมา เอาไปซื้อบนซื้อใหญ่แห้งครับ
วิธีสีเขาโอ้ย เขาบ่แห้งพี่น้อง อันนี้เขาเขาเจ้าอันเอามาแทนพี่น้อง เขาก็เจ้าเอามาแทนเขาเจ้าเอาเขาปลูกในหน้าเขาไป
สองสอบมันยังไม่ได้ตากก่อนเลย
ไม่ได้
มันบ่แห้งก็ได้ก็เรียก
ไม่ต้องอะไรกันเลยค่ะข้าว ท้องเดือด
เออ บ่แห้งมันมุนหมดเลย
ทุกคน
พ่อซะเฮ้ย ตาเอาทั้งนี่แหละ ตัวนี้เอากลับซะมันบ่แห้งแห้งพวกล่ะ พอเป็นตาเนาะ
ตัวหน้าต่างเลยมุนเนาะ
ก็จะว่า
มันเป็นเขามันเป็นเขาขี้ม้าแล้วเนาะมันเป็นอะไรแบบ
บ่ได้
เบิดนั่นนี่แหละยาซะก่อนเฮ้ย
ตายแล้ว
ขนาดไปตัดเขาได้ตัดเขาไปเบิ่ง แรก ก็ไปเบิ่งหมดแล้ว
พวกซีหน่อย รุ่นได้เฮ้ยมันบ่เต่านะ
โอ้โหทำไม่ค่อยได้จ้ะ
เป็นของเขาเจ้า
ต่างวัดเขารุด
บ่ได้รุ่นของยายจื้นบ่ได้เต่าคือว่า แม่ก็บ่จักคือกันค่ะบ่เคยมีเนาะ ได้ยินแต่เขาเว้าปากต่อปากซื่อๆ
ค่อยนี่ เพราะว่ามัน ในครอบครัวสำนีของโอเค
แม่น
ได้สำนีกันอ้าวผมดู
<laughs> จูบสุดศอกแล้ว
เออหนึ่ง
ห้ำบ่ห่ะ
นั่น
คุ้มค่าน้ำห้ำกับพ่อแห้งเฮ้ยบ่ได้พวก เขาน้อยเดียวนึงพอละซี่เอาเครื่องสอบมาแล้วซี่เท่านั้นล่ะ เอามาตากซะก่อนมันบ่โอเคล่ะมันมุนมันมันเปียกแห้งเนาะ
ไม่ได้เขา
หึ
ใช่นะ ไม่
มาตากมันแห้ง นับมือเลยหกโค้งชี้ใหญ่สิบ่ได้ชี้เนาะถ้ากระซื้อมาตั้งเฮือนไปเฮือนมันเนาะ แต่อีพ่อยังอยากได้
ฮะ
ยายเงิงกับพ่อใหญ่พามยังอยากได้
อยากได้บ่
เออ
เราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หลาย
เออผัดมีเป็ดมีไก่ผัดห้ำมันได้หลายอะเด้
ห้ามเออ
แต่ว่าเราอันนั้นแน่
นี่แน่ที่จะห้าม
มึงก็ไปอั่น ไปซื้อไปซื้อแน่ไปซื้อแน่โอ้ยสะพึ่งหลายป่ะ ให้เราได้เงินซะก่อน ให้มีเงินซะก่อนเพิ่นอยากได้อยากได้แต่เฮิงแล้วบ่แม่นว่าอยากได้ปีนี้แล้วพี่น้องอยากได้ตั้งแต่ปีกายนี่เว้า แล้วก็เลยว่าสิกินธรรมดาไปซะก่อน มันจั่งบ่ได้ไปซีบ่อนอื่นเด้พี่น้องมันก็บ่ได้เสียห้ำหั้นเด้ห้ำเราก็ไว้เกลือเป็ดเกลือไก่พร้อมเนาะ มัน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 คุ้มนำตัวนี้แหละ
ได้ทุกอย่างเลย
อืม อืม ตาวจักเทื่อเฮ้ยสามเทื่อบ่
สองรอบแล้วก็เมื่อนั้นเก้ารอบเดียว นะมันก่อนเยอะ มันตาวไล่รอบแล้วก็
ถ้าเฮาก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เอ้ยกับอ้ายเพิ่นซื้อให้
โอ
ถ้าเฮาก็บ่ได้
้ ขอบ
แต่จักที่ใดแหละ
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อไอ้ถีบก็ไอ้ลูกบ่
แม่น
เฮาก็ได้มาซีนำนี่ <laughs> ขอบมุกขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแรงทั้งสองท่าน ให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเพิ่นก็เด้
สุขภาพแข็งแรงนะ
แม่น สุขภาพแข็งแรงเบิดสองท่าน
ขอบคุณขอบใจอ้ายหลายๆ
แม่นเฮาก็พอได้มาซีนำขอบใจหลายๆเด้อเอ้ยถีบไอ้ลู มันก็คักอยู่เด้นะเฮ้ย
ค่ะ
ซีกินในครอบครัวเราหั้นนะ
แม่น
อืม ห้ำก็ได้ แถมเราก็บ่เปลืองข้าวเราเกลือเป็ดเกลือไก่เอาห้ำมันเกลือ
มันบ่ต้องตัวเองเลย นี่นี่ก้างอยู่นี่นั่นอันหนึ่งก้างอยู่หน้าเฮือนนั่นอันหนึ่ง มากับพี่น้องความพันกับกำลังเลย
เสาพี่น้องป๊าดโถหลังบ่แม่นน้อยได้นี่เนาะ จักต้นสองสี่หกแปดสิบเก้าต้นพี่น้อง
ข้าวต้นเลยเละสิเอาใส่วางเลย
สิบ่อันนี้เลยบ่
ฮะ แม่สิยับเข้าไปทางในแน่เลยนะสิให้แบบ
อย่าอย่าอย่าให้มันแคมทางแล้วได้มันบ่โอเค
บ่เอาแคมทางเลย
อย่างน้อยกับผู้ อันอันเฮือนครัวต้นมันตกหัวผู้ก็ดี
เออพุ่นแหละสิเอาเงื่อนไปพุ่นเลย
เออ ให้มันเยินอย่าขยับออกมาทางนี้ได้ตึงบ่มักปานใด
เฮ็ดก็บ่มักคือเลย
เห็นบ่เฮือนเตะมันใกล้ทางโพดน่ะคันคันพัฒนาขึ้นมาน่ะพอดีถมน่ะที่คุ้งตีนเฮือนเต็งกึกโลดน่ะ
เอฟ ซี ก็คือบ่ทมแน่ อันนี้ก็น้องทมไว้พี่น้องแล้วก็เลย เอาซะก่อนนะ
อืม
พูดแล้วสิทม เฮ้ยเข้าไปเองเอ็งจะเอาวางสิ
พอดีพอดีมีหน้าบอกหน้าบ้านให้อยู่ เออ
ฮะ หมอสิเอาแต่ตั้งตั้งรักแต่ในไปสิ
เออ ตั้งรักนี่ลงพุ่น
อ่า
อย่าเอาออกไปได้ มันใกล้ทางต่อไปเมื่อหนา
พี่เฮ้ยสิตั้งรักแต่พี่นะ
อืม
ตั้งรักแต่พี่ลงไปพุ่น มันข้างล่างก็มีต้นคามอยู่เลยเฮ้ย ผมเนาะ
อืม
ข้างล่างก็เฮ็ดสวนครัว
ทางหน้าก็ว่าพื้นนั่นนี่กกม่วงใหญ่ก็ได้อยู่ห่มมันน่ะถ้าเราไปหนีไปจี้แล้วมันสิได้บักได้ต่อไปเมื่อหนา
เออ บ่บ่บ่เอาข้างทางเลย
อืม ต้องบ่จี้ต้องบ่หนี
พอจะได้มีหน้าบ้านเวลา
อืม
มันหน้าบ้านมันกลัว
ไว้นั่งไว้นั่นไว้นี่หั้นเด้
ตากเข่าพี่น้อง
จอดรถจอดล่างแล้วเว้ย
แม่นจะได้รีโว <laughs> แต่บุญมีคือโม
<laughs> ชีวิตบ่สิ้นต้องดิ้นกันไป
งงอยู่ว่าเสือเอาให้
ยังทันนงแต่นุ่งแต่สง
งงแล้วส่ง
อืม
พอดีอยู่
ส่งพอดีอยู่เลย
พอดีค่ะ
แนวเลือกแอลที่มันใหญ่
ว้า เสื้ออะไรจังหยกสุดซอกจังได้ใส่ได้
ซื้อเสื้อไปผากปู่เพิ่น
เฮาก็ได้เอื้อยอ้ายเพิ่นแหละพี่น้อง support เขาสั่นก็ หลายอย่างที่เพิ่นมาเลยแบบเพิ่นเฮ็ดไว้ให้หั้นนะ
อืม
ทั้งห้องน้ำห้องในทั้งกกตอกกกซีทั้งเสาเรือนเพิ่น support การเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
มีแต่เพิ่นทั้งเบิดเลยเนาะ
มีแต่ของเพิ่นทั้งเบิดพี่น้องถือว่าเป็นบุญหลาย
สาธุดีใจนำเป็นบุญเป็นกุศลนำ
เป็นบุญแม่นสิได้ว่าได้พบพ้อกับเพิ่น
เพิ่นก็ เพิ่นก็ฮักแพงเหมือนของง่ายได้แต่เพิ่นให้ค่ะ
ป้าเฮ้ย คันบ่สุดๆบ่มีไผมาให้เฮาได้ปานนี้
แม่นเรา
เฮาก็จักบ่มีแนวสิตอบบุญแทนคุณเพิ่น
แม่น
หาคำบรรยายบ่ได้พี่น้อง
เขาเข้าใจเลยนะความรู้สึกนี่นะคันเพิ่นบ่ฮักบ่แพงเราสุดๆเพิ่นบ่ให้ดอก
บ่ให้เฮาได้ปานนี้ได้บ่แม่นสิว่าแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ให้
แม่นแม่น
ทุกอย่างในครอบครัวเฮ้ย ที่อยู่ที่นอนหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าเพิ่นให้ สะดวกสบายทุกอย่างทั้งคิงคำก็ อันใช้จ่ายในครอบครัวกับเพิ่น
อืม
ฝากมาให้ แม่ใหญ่แล้วก็ได้ ได้เพิ่นนะนะ ได้เอื้อยกับอ้ายเพิ่นนั่นแหละ
อืม
ถ้าบ่ได้เพิ่นน่ะโอ้ย ก็ยังว่าบุบุญมีอยู่
แย่คือกันเนาะ
อือ
โทก็ส่ำกันกับเตงหั้นแหล้วซั้นน่ะ
อือ
เตงก็พอได้แต่ป้ายุกิหั้นแหล้วเดี๋ยวนี้ก็
อืม
ช่วยเหลือในครอบครัวเรือนชานน่ะนะ
แม่นแหละ
เบิดซุอันซุอย่างคือกันเพิ่นช่วยก็เดะ
เฮาก็ถือว่าเป็นบุญอยู่เนาะ เอฟ ซี ทุกท่านก็ดีเพิ่นก็เบิ่งคลิปให้เนาะ
แม่นเพิ่นเบิ่งคลิปแม่น
ถ้าเพิ่นบ่ช่วยก็ส่ำเพิ่นช่วยแหละเพิ่นก็เบิ่งคลิปให้เราสนับสนุนหลายๆด้านเนาะเฮ้ยเนาะ ก็ดีใจ
จ้างคนเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวก็มีแต่ป้ายุกิหั้นแหล้วบ่ซั้นแต่ก็แต่ก็ตายคือกันก็คันเพิ่นเนาะคันเพิ่นบ่ฮักบ่แพงเพิ่นบ่ให้เด้เนาะ
บ่ บ่แม่นว่าหยังเดะพี่น้องเราหาเงินเดือนเนาะ
แม่น
เงินเดือนเราผัดพอแต่ได้กินได้ใช้อยู่แต่ว่ามันก็สิบ่พอได้มาเฮ็ดหยังเป็นชิ้นเป็นอันคันสิได้เฮ็ดก็พู้นแหล้วเก็บจักสิแม่นจักเดือนจักปีพู้นแหล้วจั่งสิได้เป็นปีเป็นเท่าใดเดือนพู้นแหละพี่น้องแต่ว่าก็ยังดีหั้นนะที่ว่าได้มามีโอกาสได้ไปทำงานก็ดีพี่น้อง
ถึงเบิดแล้วโอกาสเด้นะ
หาหาช่วยกัน
พอพื้นสาธุอายุมั่นขวัญยืนบ่เห็นพ่อใหญ่พามยายเงิงแฮ่งแล้วเฮ้ย
หืออืม
โอกาสน่ะแฮ่งเบิดคักแต่นี้มันยังเบิดแหละมันเบิดแล้วมันบ่มีไผอยู่นำลาวจักงัวจักควายคันพ่อแม่เพิ่นเลาเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาอยู่นำถาวรเนาะปลุดไปปลุดมามันบ่พอสิได้
เรามา ทางทางนั้นแล้วก็มีครอบครัวต้อง
อืมแล้วเพิ่นมีเรือนมีครอบครัวทั้งนั้นมีลูกต้องเบิ่งมีหลานต้องเอาอีกทางนั้นก็ดิมันบัดปะบ่ได้เนาะเฮ้ย
แม่นมันปะมันทิ้งบ่ได้ข้าวเพิ่นมุ่น
อือ
ข้าวเพิ่นบ่แห้งข้าวเจ้าน่ะเอาไปตากข้างในเลยข้างปูนมันจั่งแห้งไวพอแล้วไม่ยอมอันดับแรกก็จักสิได้ย่อมื้อใดเลยมามื้อ
ย่อย่อเรือนแล้วพวกเธอจั่งสิได้ลงนี่
ว่าสิอยู่พู้นแหล้วเพราะว่าเรามาแล้วนะคันได้ไปอีกก็จักยามใดสิได้มา
อืม แม่น
พู้นแหล้วยันสงกรานต์พู้นแหล้วคันได้ไปอีกคันเอื้อยอ้ายเพิ่นบ่มาหั้นนะถ้าเบิ่งถ้าเพิ่นว่าเพิ่นสิมายามหั้นนะ
มันก็เลยอยู่ท่าซะก่อน
สิอยู่ท่าเพิ่นซะก่อน
อยู่ท่าจักเดือนก่อนเฮ้ย
จักพังเบิ่งบางเทื่อก็เพิ่นบ่ได้มาก็สิไปไวหั้น
อืม
ก็สิหามื้อย่อหาย่อมื้อมื้อย่อเรือนแล้วสิให้ข้อยทำไปก่อนพี่น้องเพราะว่ามาเราก็อยากจัดการเวลาเราไปเราก็สิบ่ได้คะนิ่งนะเพราะว่ามามาเห็นแล้วผัดข้าวในนาก็ยังบ่แล้วพู้นสิถิ้มไปก็จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเราก็บ่อันนั้นหั้นนะเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วเนาะเฮ็ดให้มันแล้วเออเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วหั้นนะทางใดก็ห่วงเบิด
แม่นแม่น ตั้งให้ดีแหละย่อตั้งเสาไว้หรือเสิร์ฟซะ
แม่น
เราไปหาเงินเราได้เงินเล็กน้อยก็ถืมก็แถมไปเนาะ
บ่เดือนหนึ่งก็ยังว่าได้ปูนได้หยังเฮ็ดมาแอ้มก็ยังมีความหวังเดะคันบ่ได้ตั้งเสามันบ่มีความหวัง
โอ้คันบ่ได้ตั้งเสาปีนี้อีกสี่ปีข้างหน้าเพอมันโยกบ่ได้เด้
แม่นเพิ่นว่าว่าสี่ปี
ปีมะเด้มะโรงมะเซ็งมะเมียมะแม่ปีวอกพู้นจั่งสิได้ตั้งบัดนี้
บ่
เออ ปีมะน่ะโยกเฮือนบ่ได้พี่น้อง
บ้านเราถือเนาะ
บ้านเฮาถือเนาะที่อื่นก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นแนวใดแต่ว่าสำหรับบ้านเฮาน่ะถือกันเนาะ
ถือแรงเดะ
คันถือ ถือแฮงคันว่าถือแล้วเนาะก็คือบ่อยากให้เฮ็ดเลยคันเฮ็ดมาแล้วมันอื้อ มันต้องบ่ม่วนในใจอยู่แล้วแหละ
เนาะ แม่น
คันว่าคันว่ามันผิดแหละเนาะ
ถามว่าเออโอ๊ยมีเงินแม่นมีเงินอยู่ที่เราบางเทื่อเราเฮ็ดมาผัดมีแนวเป็นไปมันก็สิคะนิ่งเนาะ
แม่นจังได๋เป็นหันเป็นหนี้หั้นนะเนาะว่าโอ้เป็นนำกูบ่พังนี่แหล้วกูโยกเฮือนผิดเพราะว่าถ้าบ่ได้โยกแน่ปีนี้น่ะคือต้อง
อา
ปีหน้าก็ปีมะโรงมะเซ็งมะเมียมะแม่อีกสี่ปีปีที่ห้าพี่น้องจึงสิได้ยกบัดนี้
แต่แต่ว่าเดือนสิบสองบ้านเรามันก็สิเป็นต้นเดือนสิบเอ็ดเนาะ
อืมแต่ถ้า
เป็นต้นเดือนสิบเอ็ด
แต่ถ้าเราโยกไว้แล้วเราโยกไว้แล้วแล้วเราอยากต่อเติมไปก็ได้บัดในระยะที่สี่ปีนั้นเพราะเราโยกไว้เรียบร้อยแล้วเด้ เราโยกไว้แล้ว
แม่น
เราตั้งเสาไว้แล้ว
ก่อนก่อนก่อนสิเบิดเดือนสิบสองลาวเนาะเดือนสิบสองบ้านเรานะ
แม่น คือต้องโยกเมี้ยน
มาเลยผู้ผู้เฒ่าผู้แก่เฒ่าแม่หลายคนก็ว่ายกไว้ซะปีนี้หั้นนะ
อืมพอเรามีเงินก็ค่อยต่อไปเนาะไปสิไปท่าโยกอีกสี่ปีข้างหน้า
ก็เออแม่น ให้พอยำไปก่อนแล้วก็สิอยู่
แต่แต่งก็ยังอยากได้อั่นเรือนครัว
เบิ่ง โตบ่เป็นหยังดอกเงินครัวโตก็ย่อบ่
เอาไปซะก่อน อย่าแล้วเนาะของอันเรือนใหญ่เราเรียบร้อยแล้วเนาะต่อเติมซื่อๆ
เราเติมอือ อือ ในกระเป๋าหั้นเด้
สิแล้วแล้วบ่เนาะสงสัยสิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย สิลาคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องสบายดีทุกคน